ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็มากันแบบแนวตั้งนะคะทุกคน วันนี้ปามแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้ทุกคนจะเห็นรูปปกแล้วเนาะ วันนี้ปามจะมารีวิวลิปค่ะ เป็นลิปที่น่ารักมากจากแบรนด์ GG Bear นะคะ ที่ปาม เคยบอกเนาะว่าสนใจแล้วก็ฮอไปแล้วนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ อันนี้คือลิปจากแบรนด์ GG Bear ค่ะ เขาชื่อว่า Bright Lip Glass นั่นเองนะคะปามสอยมาทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะคะ มีเบอร์ 0104 แล้วก็ 05 นะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูแพคเกจจิ้งก่อนเนาะ น่ารักกรุบมาก เป็นน้องยีราฟนะคะ อันนี้เป็นสีชมพูนะ นี่เบอร์ 01 นะคะ คือกล่องก็เป็นกล่องกระดาษ ด้านบนก็จะมี ชื่อสีบอกนั่นเองนะคะ ก็พอเปิดออกแล้วก็ข้างๆเนี่ยจะมีคุณผู้หญิงคนนี้สุดสวยอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนด้านในเนาะก็จะเป็นนี่เป็นยีราฟแบบนี้คือน่ารักมากแล้วอยากจะบอกว่าเนื้อดีด้วยนั่นเองนะคะ ใต้ก้นก็จะมีสติกเกอร์แปะบอกชื่อสีอยู่นะคะ ประมาณนี้เนาะคือปาล์มลง ลิปมันเปลี่ยนสีไว้นะคะฉะนั้นก็เดี๋ยวลบออกก่อนนะคะ คือเท่าที่ปาล์มลองใช้ในชีวิตประจำวันทั้ง3สีมันก็จะออกเป็นโทนแบบส้มๆหน่อยนะคะ ใครเป็นแบบชอบโทนส้มๆก็น่าจะปลื้มลองที่เบอร์1นะคะ เบอร์01นะคะ เป็นสีออกส้มนูดค่ะ แล้วเนื้อเนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อกระจกอะค่ะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มันไม่ได้กลอสแล้วก็ไม่ได้ทินนะคะ เป็นเนื้อแบบกลางๆนะคะเดี๋ยวลงที่ปากเลยนะคะ คืออันเนี้ยสีเหมือนกับลิปบาล์มที่ปามลงไว้ เพราะลิปบาล์มที่ปามลงเนี่ยเป็นสีแบบส้มๆนะคะ เนื้อมันจะฉ่ำแบบกำลังดีเลยอะค่ะ แล้วก็ มีความชุ่มชื้นดีนะคะ ปากไม่แห้งแตกลอกนะคะ แล้วก็ คือมันจะมีความเป็นน้ำค่อนข้างเยอะนะคะ สีชัดเจนค่ะ ก็ เป็นประมาณนี้สำหรับเบอร์01นะคะ สีนี้เนี่ยทาไปได้ตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบาปงานศพก็ได้นะจ๊ะ คือแล้วก็เอามาแต้มที่แก้มได้นะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครได้ดูในคลิปที่ปาล์มไปคอนเสิร์ตทัวร์ของคุณคิมนัมกิวจะเห็นว่าปาล์มเนี่ยใช้ตัวนี้เป็น base นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะติดทนเลยสำหรับแก้มนะคะ ให้ดูเนี่ยเนื้อมันจะฉ่ำดีมากแล้วก็สีค่อนข้างจะชัดเจนนะคะอ่ะเดี๋ยว ไปต่อที่เบอร์ที่2เนาะก็คือเบอร์4ก็จะเป็นน้องเขียวแบบนี้นะเองนะคะ น่ารักมากซึ่งมันได้มีการรีวิวไปใน Twitter Fanpage IG แล้วนะคะ น้องเขียวเนาะแล้วก็ น้องชมพูกับน้องเขียวก็จะแตกต่างกันที่สี นอกนั้นก็จะหน้าตาเหมือนกันเลยนะคะฝาแฝด เฮ้ย อันนี้คือหูเขาเหรอ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้หูเนาะ อันนี้คืออะไรแขนเขาเหรอ น่ารักอะ คือแบบเขาทำน่ารักมากเลยสำหรับแบรนด์ GG Bear นะคะ สีเบอร์ 04 ปาล์มใช้ค่อนข้างจะบ่อย เพราะว่ามันเป็นสีแบบ สีส้มอมแดงหน่อยๆ เห็นปะ สวยอะไรเงี้ย เอาจริงสีแทบจะไม่แตกต่างกันเลยทุกคน <laughs> คือมันจะเป็นเฉดอ่อนและเฉดเข้มขึ้นมาแค่นั้นนะคะ ก็สีเนี้ย เนี่ย pigment คือแน่นแล้ว คือเขาเรียกว่าไงดีอะ เนื้อมันเป็นน้ำๆฉ่ำๆ ปาล์มถึงชอบไง แล้ว tint บางตัวบางทีคือเหมือนทำให้ เขาเรียกว่าไงอะ ปากมีความแห้งแตกลอกแต่ตัวนี้ไม่นะคะ เพราะด้วยความที่เหมือนเขาจะมีความเป็นน้ำค่อนข้างสูง แล้วสีคือชัดเจนมาก นี่ เบอร์ 04 นะจ๊ะ เป็นสีที่บามค่อนข้างจะใช้บ่อยโปรดปราน เพราะว่าสีนี้มันออกแดงอมส้มใช่ไหม มันใช้ได้ทั้งแบบว่า everyday look ก็ได้จริงๆอ่ะ 3 สีที่เอามา everyday look ก็ได้ party look ก็ได้ อะไรก็ได้แต่ปาล์มแบบชอบใช้เพราะปาล์มเป็นคนที่หลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้แต่งตาเท่าไหร่ ก็จะเน้นแก้มกับปากซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วสีเนี่ยชัดเจนมาก แล้วแบบเนื้อน้ำ เนื้อที่แบบติดทนจริงๆ แทบจะไม่ออกเลยเนี่ยเห็นไหมติดทนมากๆเลยนะคะ อ่ะสีที่สุดท้ายสีเบอร์ 05 นะคะ ก็จะเป็นน้องชมพู ตัวนี้ก็จะเป็นส้มเลยนะคะ ก็ส้มอมแดงแหละ แต่ว่ามีเฉดที่เข้มกว่า เนี่ย อันนี้คือจะเป็นส้มที่อ่อน ส้มกลาง และส้มเข้ม แค่นั้นเอง สีไม่แตกต่างคือผู้ชายงงแล้ว มันแตกต่างกันยังไงอะแก นั่นน่ะสิ ขนาดฉันเป็นผู้หญิงฉันยังงงเลยอะ แต่ว่าก็สอนมาแล้ว ทั้งนี้นะคะ ขึ้นอยู่ที่ริมฝีปากของคุณด้วยนะคะ ว่าสีมันจะไปทางไหนนะคะ แต่อันนี้คือเฮ้ยแดง แดงส้มสะใจ สีจะเข้มกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะคะ สังเกตดิ บอกใช้บ่อย สีเบอร์ 4 กับเบอร์ 5 มันใช้บ่อยนะคะ อันนี้เบอร์ 5 นะ ก็จะมีความแดงแรงฤทธิ์ส้ม พอรักส้มมากกว่าสีเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จะแดงเยอะกว่านะคะโอเค เรียบร้อยแล้วทั้งยีราฟทั้ง 3 สีนะคะ ทั้ง 3 ตัวก็จะบอกว่าน่ารักมาก น่ารักกรุบ แล้วก็คือน่ารักตั้งแต่แพ็กเกจแล้วอะเขาแบ่งสีกันเนาะ ชมพูเขียว น่ารักตั้งแต่ตัวแพ็กเกจในราคาแบบหลักสิบนะคะ แล้วก็เนื้อค่อนข้างดี เป็นเนื้อแบบน้ำ tint เป็น gloss ด้วย แต่แบบมันไม่ถึงแบบวาวขนาดนั้น แล้วก็สีค่อนข้างชัดเจน ติดทนมาก อยากจะบอกติดทนมาก เป็น tint ที่ปามชอบมากเลยนะ ตอนนี้นะ ณ ปัจจุบันตอนนี้ 3 สีอะให้ดูใหม่ เบอร์ 01 เนาะ เบอร์ 04 ค่ะ และเบอร์ 05 นะคะ ถ้าเช็ดออกเนี่ยก็ยังจะเหลือเป็น tint อยู่นิดนึง แต่ว่าจะบอกว่ามันติดทนจริงๆนะคะทุกคนลองดูเดี๋ยวปามจะลิงก์ไว้ให้นะคะ อยากจะบอกว่าของดีจริงๆหลายคนถามว่าพี่ปามแพ้ไหมปามไม่แพ้นะสำหรับลิปนะคะ ไม่แพ้เลย ไม่มีการปากแห้งแตกลอกเป็นขุย ไม่มี burn ไม่มีเม็ดขึ้น ไม่มีตุ่มใสขึ้น ไม่มีไหม้ไม่มีอะไรเลยนะคะ ถามว่าใช้ไปนานๆปากคล้ำไหมรู้สึกว่าเราต้องคอยสครับปาก เดี๋ยวนี้สครับมีให้เลือกสรรมากมาย สครับปาก balm แล้วก็ลงลิปบาล์มเยอะๆอะไรมันก็จะช่วยนะคะ หรือถ้าใครไม่มีสครับใช้น้ำตาลก็ได้ค่ะ สครับปากของเราเองได้เลยนะคะ แค่นี้มันก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วนะคะ ใช้ไปสำหรับปาล์มไม่ได้ปากคล้ำขึ้นนะ อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะคะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ น่ารักกรุบแล้วก็ราคาดีด้วยนะคะยังไงก็ลองดูนะคะทุกคน วันนี้ลาทุกคนไปก่อน ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปาล์มด้วย ตามปาล์มในโซเชียลมีเดียด้านอื่นค่ะ รีวิวจ้าแบบเอ็ก Twitter หรือ IG @แบมเองนะคะ ถ้าใครยังไม่กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปาล์มด้วยนะคะ ส่วนใครใจดีจะกด Super Thanks นะคะ ในการ donate เข้ามาหาปาล์มโดยตรงรายได้ตรงนั้นจะเป็นรายได้ทางตรงให้ปาล์มแล้วก็ปาล์มจะได้มีเงินมาซื้อเครื่องสำอางให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ รีวิว เดี๋ยวมันจะลิงก์ไว้ให้กันละกันนะคะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อน กลับมาเจอกันใหม่ EP หน้าขอบคุณมากค่ะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย